หมดหมดเลยใช่ไหม พูดเรื่องจริงเลยใช่ไหม เออ เออดีแล้วเก็บฝาโต๊ะเป็นสิ่งที่ควรทำ <laughs> มันต้องไปทางไหนนะ บอก ใช่หลบลูกตุ้มไม่ก่อน หลบลูกตุ้ม ฮะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย ตี อ๋อไอตัวนี้มันไม่แพ้ มันไม่แพ้เวทเท่าไหร่ โอเค โอ้ยโอ้ยทีเดียวโอ้ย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 ทีเดียว ไม่เป็นไรอีกนิดเดียว ปิ้วปิ้ว ตอนนี้หลบไม่ได้อืมอ่ะนิดเดียวมันไม่ยอมให้อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันยาวกว่ากะกว่าเราอีก โอเค ต่างคนต่างเหลือนิดเดียวอะ อะไรวะ โอ้ยชอบกดผิด เมาส์แย่โอ้ยตายเลย มาตายไงลูกน้องเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มาใหม่ จะเปลี่ยนมาอีกเวท มันดันเบิ้ลเป็นเวทอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อย เนี่ยจะ
ไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะเปิด
มันเปิดประตูได้นี่ เออ
เปิดแล้ว
เพราะว่าเราต้อง ต้องหมุนกลับมา เก็บกันนี่ครับ เพราะว่ากระตุก ใช่ไหม ดาบหิน โอเค ได้เลยไหม ไม่ได้ ไอของบอสยังไม่ได้แลกเลย หลายชิ้นอยู่เหมือนกัน <laughs> ที่แบบตาม ของ Elden Ring อ่ะ เวลาตีบอสตายแล้วมันจะได้ของของมัน จะไปแลกของ skill อะไร โอ้ย เจ้าแม่
มามี
เจ้าแม่มีความน่ารำคาญครับ แต่ไอตัวที่มีวงวง ลงมา อู้ แม่ลงมา อีกตัวมั้งเนี่ย ไอตัววงวงอ่ะ ฟาด ฟาด จะระเบิดพลังแล้ว เออ <laughs>
Come, sweetings. Time to be born anew.
โอ้ ตอนแรกที่เล่นเนี่ย ห้ารอบมั้ง เออเออ ฟาดเลยปักปัก โอเคแม่ใครลวงแล้ว
Come, sweetings. Time to be born anew.
อยู่ตรงไหน ไหนละ เออ ยังไม่ลวง โอเค จบ เฟสสอง เฟสสองซันจัดการได้ไหม
สบายสบาย
โอเค ทำกัน อืม ลองดูเลย <laughs> ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อ่ะลองดู อ๋อเรียบร้อย
แล้วเปลี่ยนของ
<laughs> ไอ้นี่มันกันเวทนะมันน่าจะอึดๆเลย โอ้แรง มันต้องรอมั้งเพราะยังอยู่ ยังสู้ ใช่ปกติมันจะเป็นคนดู โอ้โหโคตรแรงเวท ยังไม่ตาย ยัง
ถ้าตีเรา
รอใต้แดดจะเรียกลูกน้องโอเค
ถ้าตีใหม่
<laughs> อะไรเนี่ย ได้ดูดิ เดี๋ยวนะ ดูสิ อ่ะ กดข้ามไม่ได้ด้วย ตายไปแล้วเมื่อกี้
ก่อน
อืม ค้างทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะอะไรนะ รู้สึกในเซกิโร่ป่ะ <laughs>
ใช่
คุณคุณ เออ นี่ไง
อ่า
อ้าว เราดันมาเล่นต่อได้ เออ ไหนตีดิ ตีได้ไหม เออ ตีได้ด้วย อ้าวบัก มันบักไปแล้วดิ
ข้ามไปเปล่า
ไปฟรี เอาใหม่ไหมล่ะ จะทำไงอะวาร์ปออกปะหรือไม่ได้
ใช่
เอาใหม่ เอาใหม่ เออ โอเค มันเหมือนเกมมันคิดว่าเราไม่ตายอ่ะ
อืม
อืม ทำไมวะก็ลุมแค่นั้น <laughs> โอเค นั่งพอรอบนึง แล้วซันไปเกิดไหนเนี่ย
เราผมผมไม่ไง
กดออกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเค งั้นเดี๋ยว เปิดแล้ว อันนี้จอยไม่อยู่ปะ จะได้เปิดปิดใหม่
กำลังจออยู่อะ
โอเค งั้นปล่อยไป เดี๋ยวมันบัก จะได้รีเซิร์ฟ
ได้
อืม โอเค มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ ถ้าบอสตีง่ายๆไป เราต้อง ปาดมัน <laughs>
ง่วง
ถึงว่าตื่น ป๊อกป๊อก
น่าจะ
นะ บัฟก่อนไหม โอเคฝันดี โอเค มันยังไม่ถึงเฟสสองนี่ไม่ต้องบัฟ เอ๊ะเอื้อโอ้ยลงหัว เอ๊ะ มันบัฟเต็มอยู่
Come, sweetings. Time to be born anew.
โอ้ยเมาส์
Come, sweetings. Time to be born anew.
มีใส่เวทไว้สองอันเนี่ย สามอัน เอาอันที่ใช้บ่อยๆมันไปอยู่ไหนฮะ ว่าไง แกะกล่องอะไร หืม อืม โอ้อะ ไม่ทัน
Come, sweetings. Time to be born anew. Come, sweetings. Time to be born anew.
อืมไปอยู่ไหนกันหมดละ
Come, sweetings.
ก็อยู่นู่น ตัวที่มันโยนหนังสือ
Time to be born anew.
โอเค ยังตัวโยนหนังสือเนี่ย เออ
Come, sweetings. Time to be born anew. Come, sweetings. Time to be born anew.
เดี๋ยวซีเลย อ่ะ ให้ซันลองดูก่อนแล้วกันไหวไหม อืม หรือ แต่เรียกลูกน้องมาช่วยขัด เวทรุนแรง ตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง เออตัว ถ้าเวทฮิวมาด้วย
Oathsworn dragon.
ก็มังกร ทีเดียว
Come, Oathsworn giants. Fate lies under my wing.
เที่ยง อ้าว อ้าว งง
Oh, little Ranni, my dear
โดนอะไรตาย
move thy might into being.
เออ ตืบปึ้งไปเลย ได้นะ <laughs> มีปึ้ง จะนอนแล้วไง อ่ะ ฉันต้องลองว้าไปที่อื่นมา มันบักอยู่เลย อ๋อ ไปนั่งพรเออ
Where did ye flee, my sweetings? Come out from whence ye hide.
โดนแบบ วันช็อต
Here are books and light.
เลย หลังจากหน้าเลือดเท่าไหร่พลังชีวิต
เกิดเหรอ
อืม
Where did ye flee, my sweetings?
ห้าสิบเลย
Ah, is it thy to become? Be not alarmed.
เยอะอยู่เลย
Hmm?
เลเวล นี่พลังสามสิบ ศรัทธากันนะครับ สี่ ก็จะมีกล่องตรงนี้ใช่ไหม
ได้
เปิดได้ ไม่ได้รู้สึกต้อง
ไม่ได้แล้วต้องเอากุญแจเลยนะ
ต้องต้องไปเกยเยอะอยู่อะ แต่รอบแรกอะเปิดไปแล้ว
Art thou now assured of thy
อยากเกินใหม่ไหมเกือบเกินใหม่แล้วไม่ได้เกินใหม่
Be not.
แล้วมันไปตรงไหนต่อเนาะ พักก่อนไหม <laughs> เย็นนาน คน
ห้าชั่วโมง
ใช่ประมาณ <laughs>